สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ เห็นผมอยู่ตรงนี้ก็จะมารีวิวของ 2 ชิ้นครับที่ผมอยากทำมานานแล้วเหมือนกันแหละ ก็เลยจะมาทำให้ดูนะครับ ก็คือ Bubble Gum ธรรมดากับ HE Bubble Gum ครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเรากด HE Bubble Gum เนี่ย มันจะได้ขยะมากกว่าเจ้า Bubble Gum ปกติหรือเปล่า เพราะว่า HE Bubble Gum อะครับคุณสมบัติของมันคืออัตรา drop item 200% ใน 15 นาที ผมเอามา 2 อันก็คือครึ่งชั่วโมงพอดีนะครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นอัตรา drop 100% นะครับสำหรับ gum ธรรมดาของเรานะ เดี๋ยวผมจะทดลองในครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับ gum ธรรมดา และก็ครึ่งชั่วโมงเหมือนกันใน HE Bubble Gum นะครับ และเราก็จะมาเทียบขยะดูกันนะครับว่าถ้าเราเป็น HE เนี่ยเราจะได้เท่าไหร่ และเป็น Bubble Gum ธรรมดาเราจะได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมไม่มีพวกยากันธาตุใบวงใบไว้อะไรเลยนะครับ แม้กระทั่งพวกวงพวกแหวนนะครับ แล้วก็ขยะที่อยู่จากดันบ้านกิฟ3นี่นะ ก็เดี๋ยวจะไปเริ่มทดลองกันเลย จะได้ไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับ จะได้กระชับหน่อยสำหรับคลิปนี้ ผมเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราทดลองที่ 30 นาทีแรกใน Bubble Gum กันครับ ไปครับลุยครับผม แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่มันจะใกล้ๆครบ 30 นาทีนะครับผม มาครับ 1 นาทีสุดท้ายครับ ประมาณ 1 นาทีสุดท้ายนะ
จะดูแลเธอให้ ก็เธอคือคนสุดท้ายตั้งแต่แรกที่ได้เธอ ก็ไม่ต้องหวั่นอะไรฉันจะไม่มีวัน
อีกครึ่งนาทีครับ เอาทุกเวลาให้คุ้มค่าครับผม
จะไม่มีวันพังมีแค่ฉันกับเธอไม่ทิ้งกันไปไหน แต่งเพลงนี้ฉันแต่งให้เธอรู้ไหมก็อยากให้เธอได้ยินและเปิดฟังมันซ้ำๆถึงเพลงนี้มันจะไม่เพราะเท่าไหรแต่ทุกคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจแค่ไม่ได้เจอก็คิดถึงเธอคนดีไม่อยากให้เธอหายดูตัวน่าชอตีมันก็วนก็วายทุกครั้ง
โอเค ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 30 นาทีของ Bubble Gum ธรรมดานะครับผม อ่ะ มาครับ เรามาสรุปกันสำหรับ 30 นาทีของ Bubble Gum ธรรมดานะครับผมจะเอาแค่ขยะ 6 ชิ้นนะครับ ที่มันพอมีราคาที่สามารถโยนคนหรือไปตั้งขายเองได้นะครับผม ไอกระจุกกระจิกอะผมไม่เอานะ มันจะได้เปรียบเทียบกันง่ายหน่อยสำหรับครั้งต่อไปที่เราจะกด HE Bubble Gum นะครับ ก็ได้มาตามนี้ครับ ใบไว้ได้มา 27 ครับผม แหวนได้มา 4 วง ฟันได้มา 257 อันครับ เสื้อฮูกได้มา 112 อัน ผ้าวิสได้มา 43 อันนะครับ แล้วก็เขาเดวิลได้มา 31 อันนะครับผม เดี๋ยวผมเก็บของเข้าคลังก่อน และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันพร้อมกับกด HE Bubble Gum ครับผม มาผมเก็บของหมดแล้วนะ แต่แหวนผมเก็บไม่ได้ คลังมันเต็มครับ เก็ บไม่ไหวก็ assume ว่าตอนที่เริ่ม HE Bubble Gum มีแหวน 4 อันนะครับผม ส่วนที่เหลือผมเก็บเรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาลุยกันครับในครึ่งชั่วโมงของ HE Bubble Gum ครับผม ไปครับลุยเดี๋ยวกระทอกแรกก็คือ 15 นาทีแรกผมจะมาบอกให้ก่อนนะครับว่า 15 นาทีแล้ว และเดี๋ยวเราก็กดกันต่อไปเลยนะครับ ให้มันครบครึ่งชั่วโมงนะครับผมไปครับลุยครับ มาครับ 1 นาทีสุดท้ายของกระทอกแรกนะสำหรับ HE Bubble Gum นะครับผม
คือเป็นตาหักแต่ลาผู้สาวผู้ใด
เดี๋ยวผมเอากลุ่มนี้สุดท้ายครับอีก 10 วิ
อยู่ไกล ก็คือทอดห้อยคอ คือเป็นตาหักแต่ลาผู้สาวผู้ใด
ครบ 15 นาทีสำหรับ HE Bubble Gum นะครับผมในกระทอกแรกเราไปต่อในกระทอกที่ 2 กันเลยครับผมอีก 15 นาทีครับ ไปครับลุยมาครับ 1 นาทีสุดท้ายครับผม
ไว้แต่สัญญาว่าจะแต่งแก้วตาแต่ให้ขายไล่นาพี่คงทำไม่ได้ช่วยรอหน่อยแค่อีก2-3 ปีจะไปชลบุรีเก็บเงินมาไว้มามันมา
อ่ะครบแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมขออีกสักแก๊งหนึ่งนะครับ เนี่ยแก๊งนี้ก็เดี๋ยวเรามาสรุปยอดกันครับ
อีหลีบ่ได้ตัวบ่ได้คิดมาหลอก คือไผ
โอเค ครบแล้วมาเรามานั่งสรุปยอดกันครับผมสำหรับในส่วนของ HE Bubble Gum พอดีผมจะต้องออกไปทำธุระก็เลยมาสรุปนอกดันเลยนะครับ ได้ฟาร์มต่อแล้วมาครับ ใบไว้ 36 อันครับผม แหวน 2 อันครับ ฟัน 402 อัน เสื้อฮูก 150 ผ้าวิท 47 ครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเขา 56 อันครับผม ก็ขยะโดยรวมนะครับสำหรับ 6 อย่างที่ผมได้แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ และก็ทำให้เพื่อนๆดูนะสำหรับกัมธรรมดานะครับ ขยะ total ทั้งหมดเลยก็คือ 474 ชิ้นครับ แล้วก็ HE Bubble Gum ขยะ total ก็คือ 693 ชิ้นครับผม ก็ดิฟกันอยู่ 219 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวเงินกัน ผมจะคิดให้คร่าวๆนะ 6 ชิ้นนี้มันมีคนรับอยู่ เดี๋ยวคิดให้คร่าวๆนะครับว่าขยะที่ต่างกันอยู่ 219 ชิ้นเนี่ย มันจะเป็นตัวเงินที่ต่างกันกี่เซนนี่ครับผม ขยะโดยรวมของกัมธรรมดานะครับ ตีเป็นที่ตัวเงินนะครับสำหรับที่เราโยนคน ผมเอาราคาสูงสุดที่คนเขารับเลยนะครับ ก็รวมทั้งหมด total ของกัมธรรมดานะครับ ก็จะได้มา 676,300 เซนนี่ครับผมในครึ่งชั่วโมงนะ อันนี้คือครึ่งชั่วโมงนะครับผม และในครึ่งชั่วโมงของ HE Bubble Gum เราจะได้ขยะ total มาเลย 22,900 ครับผม ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวบอกในส่วนต่อไป แต่โดยรวมเราจะได้เงินมาทั้งหมดใน 1 ชั่วโมงที่เรากดทั้ง Gum ธรรมดาและ HE Bubble Gum เท่ากับ 1,600,200 ครับ อันนี้โดยประมาณนะ ยังไม่รวมขยะกระจุกกระจิกนะครับ หรือรวมพวกอีลูโอลิก็น่าจะถึงประมาณ1.8 ล้านนะใน 1 ชั่วโมงลบค่าเข้าไป 50,000 ก็เหลือ 1,750,000 นะครับผมสำหรับ 1 ชั่วโมงในการกด Gum ธรรมดาและกด HE Bubble Gum อ่ะจบกันไปนะสำหรับในส่วนนั้นมาในส่วนของเรา Point ที่อยากนำเสนอวันนี้ก็คือไอ HE Bubble Gum มีผลมากๆเลยนะครับ ผมรู้สึกได้เองเลยว่ามันมีผลมากๆ แม้กระทั่งตอนที่เรายังไม่สรุปอะตอนที่เราฆ่ามอนและขยะมันตกมา เรารู้สึกได้เลยว่ามันมากกว่า มันมากกว่า Bubble Gum จริงๆครับผมไอเปอร์เซ็นต์ที่มันขึ้นมา 200% อ่ะ อันเนี้ยจากประสบการณ์และก็การใช้งานมา ผมมองเลยว่าไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ที่โกหกครับ เป็นเรื่องจริงครับผมก็เดี๋ยวจะดูให้นะครับว่า HE Bubble Gum มันมีขายใน Cash Shop หรือเปล่า เพราะว่าอันที่ผมได้มาได้จากการ login ได้จากกิจกรรมนู่นนี่นั่น ได้จากอะไรก็แล้วแต่ที่เซิร์ฟเขามีให้ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็เลยได้มาฟรี รวมถึงเจ้า Gum ธรรมดาด้วยนะครับ ผมก็ได้มาฟรีด้วยลักษณะเดียวกันกับ HE Bubble Gum ครับผม เดี๋ยวเรามาดูใน Cash Shop ว่ามี HE ขายหรือเปล่า ส่วน Bubble Gum อ่ะมันมีแน่นอนครับ นี่นะ Gum อ่ะมีแน่นอนครับ มีทั้ง Gum แยกและ Gum กล่องนะครับผม แล้วเรามาดูกันในส่วนของ HE มีหรือเปล่า ณ หน้านี้ยังไม่มีนะ เรามาดูในหน้า Other บ้างครับ โอเค สรุปครับไม่มีผมดูให้หมดแล้ว HE Bubble Gum ไม่มีก็รอเฉพาะกิจกรรมอย่างเดียว ใครมีก็เอามากดนะครับ ผมเหลืออยู่อีก 10 กว่าอันเดี๋ยวผมมากดแล้วมาฟาร์มเลย มันจะได้หมดไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว 130 เนี่ยผมยังคิดไม่ออกว่าจะฟาร์มที่ไหน ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยที่จะกอบโกยได้ที่ดันบ้านกิฟเดี๋ยวผมกด HE Bubble Gum ฟาร์มเลยครับผม เห็นผลเยอะจริงๆ ครึ่งชั่วโมงได้มา M หนึ่งอ่ะคุณ ผมเหลือ 10 กว่าอันใช่ไหม10 กว่าอัน ถ้าสมมติผมกดสัก 2 ชั่วโมงเนี้ย ผมก็จะได้มาตกประมาณ 2M ถึง 2M กว่าๆเลยนะครับ ใน 2 ชั่วโมงนะ เพราะวันๆหนึ่งอะผมจะมีเวลาพอประมาณเท่านี้แหละ 2-3 ชั่วโมง กด 3 รอบก็น่าจะเกือบ 10M เลยก็น่าจะพอเร่งได้อยู่นะครับสำหรับการฟาร์มที่นี่ โอเค ว่าจะกระชับก็ยาวอีกแล้วคลิปนี้นะครับก็มาทำให้ดูครับคลายข้อสงสัยตัวเองด้วย และก็คลายข้อสงสัยให้เพื่อนๆหลายคนด้วยว่าเปอร์เซ็นต์ drop ที่มันเขียนไว้เนี่ยมันโม้หรือเปล่า ผมก็ขอฟันธงโดยไม่กลัวหน้าแหกเลยนะครับว่าไม่โม้ครับเปอร์เซ็นต์ drop จริงๆ ทั้ง drop 100%และ drop 200%นะครับผม ส่วนทางเทคนิคลึกๆเนี่ยผมไม่รู้นะว่าการคำนวณตัวเลขคิดยังไง ผมใช้หน้างานจริงกับสิ่งที่ผมได้มาจริงๆ ที่ให้เพื่อนดูไปก่อนหน้านี้มันได้ตามที่ผมบอกไปจริงๆครับว่าเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้โกหก โอเค ก็จบกันไปในส่วนของการรีวิว Gum กับ HE Bubble Gum ครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Viva ด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผม วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม
ได้ที่ฉันทำในสิ่งไม่สมควร